สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งร้อย เอส Channel นะครับ วันนี้เรามาจะมาเล่นเกมโลมากันนะครับ ในทุน หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทนี่นะครับ ว่าเราจะได้จากโลมาเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยคือไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ ก็ไปลุยกันเลยครับ จะเล่น bet เก้าไล่ไปจนถึง bet สิบห้านะครับ แล้วจะไป bet สิบห้ายาวๆ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ไล่ไปเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะครับ ดอกนี้ว่าไง เต็มข้อไปครับ ยังได้ต่อนะครับ เต็มข้อไปอีกหนึ่งรอบครับ ตอนนี้เราก็จะใส่เบ็ดสิบห้ายาวๆไปเลยนะครับ ดอกนี้เต็มข้อครับ ยังได้ใจกันต่อนะครับ ยังได้อยู่นะครับ มงกุฎช่องสอง ไม่มานะครับ ดอกนี้เต็มข้อไปอีกหนึ่งที ใจกันช่องสอง ใจกันช่องสองมา โล่ช่องหนึ่ง โล่มา ไม่มา ดอกนี้ไว้ได้พอได้อยู่นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มันก็ดูดเราไปรัวๆเลยนะครับตอนนี้ แจกันช่องหนึ่งมาไหม ไม่มานะครับ โอ้โห โบนัสก็ไม่ลงสักทีนะครับ ยังได้อยู่นะครับได้องุ่นต่อนะครับ แต่กันช่องหนึ่งจะมาไหมจะได้ free spin ไม่มานะครับ เดินมาช่องสอง โบนัสก็ลงทีละสองนะครับ ลงมาขั้นไว้เฉยๆ ตอนนี้ว่าไง ดาบว่าไง เต็มข้อครับ โล่ช่องสองมาไหม ไม่มานะครับ สวยครับดอกนี้เต็มข้อครับ รู้สึกว่าวันนี้มันจะไม่ค่อยต่อกันนะครับ ดอกนี้ว่าโอ้ยเสียดายนักรบนะครับ โอ้ยมงกุฎ เต็มข้อครับดอกนี้ ดอกนี้ไปก็เต็มข้ออีกนะครับ โล่ช่องสอง โอ้โหไม่มานะครับ ดอกนี้ยังได้อยู่นะครับ จะเลื่อนขึ้นไปหน่อยนะ ยังได้องุ่นต่อนะครับ คนช่องสามไว้ไม่มานะครับ ดอกนี้ก็ยังได้อยู่นะครับแต่กันช่องสามจะมาไหม ไม่มานะครับ โอ้ยได้นิดหน่อยนะครับ โอ้ไม่ไม่พอแล้วนะครับ ไม่พอแล้ว อ๋อยังได้ครับยังฟื้นขึ้นมาได้นะครับ ดาบช่องหนึ่งมาไหม ไม่มาครับวันนี้โลมาไม่ค่อยต่อเลยนะครับ เบ็ดสุดท้ายแล้วครับ โอ้โห ก็จบไปนะครับ ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ถ้าถูกใจก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ